ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานเพื่อผ่านไปยังผู้บริหารและหน่วยงานที่รับผิดชอบรวมสองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเป็นเรื่องความเดือดร้อนความต้องการของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้มาใช้สนามกีฬา ซึ่งวันละประมาณ สองถึงสามพัน คน ประกอบกับการกีฬาแห่งประเทศไทย จะยกระดับสนามกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นสนามกีฬาที่มีมาตรฐานในระดับชาติที่เร่งด่วนยิ่งคือ การที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะต้องเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่ สนามกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานียังมีไฟฟ้าแสงสว่างไม่เพียงพอ ดิฉันจึงขอกราบเรียนท่านประธานเพื่อผ่านไปยังท่านผู้บริหารที่เกี่ยวข้องได้จัดสรรงบประมาณ เพื่อติดตั้งไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ส่องสว่างสนามกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้สว่างเพียงพอเรื่องที่สองเป็นเรื่องที่กราบเรียนท่านประธานเพื่อขอบคุณและชมเชยผู้บริหารเจ้าหน้าที่หน่วยงานของกรมทางหลวงในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งพอได้รับทราบและประสานให้แก้ไขปัญหาจุดกลับรถใต้สะพานท่าทองฝั่งเมืองสุราษฎร์ธานี มีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อ ทางท่านผู้อำนวยการแขวงทางหลวงสุราษฎร์ธานีที่สองก็ได้มอบหมายให้ท่านพิษณุสินสวัสดิ์รองผู้อำนวยการพร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ปรับปรุงซ่อมแซมโอกาสนี้ดิฉันในนามตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ